ไปตามไปเลย มาเราจะไปดูมดกัน ดูเจ้ามดยักษ์กัน
ต้องกินก่อนนะ
โอเคน้องคิงถึงก่อนเหรอ นี่
มดยักษ์
มาครับฝั่งนี้ฝั่งนี้
แพนโดล่า
โอ้ สวัสดีเจ้าโคล่า สวัสดีเจ้าโคล่า
โคอาล่า โอ้ยโคอาล่า นี่มดอะไร
หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย
อันนี้เป็น
อ้าว น้ำขิงจะไต่เจ้ามดยักษ์เหรอ สีเหลืองเหมือนกันเลย
เห็นไหมเห็นมดแดงไหม
ไปเราไปดูเจ้ามดฝั่งโน้นไปดูเจ้ามดฝั่งโน้น
แต่ก่อนบริสุทธิ์สูงขนาดนี้แล้ว มันจะสาม เฮ้ยขิงลูกไม่นะ ไม่กระโดดไปอย่างนั้นนะ มาลงมาทางนี้
ไหนดูอะไรนะ
มดยักษ์เห็นไหม
ไหน ไหน
มันไต่ขึ้นมา
โอ้
เอ้ยเขาถ่ายด้วย
เอาไม่เป็นไรคุณพ่อถ่ายก็ได้ ไป
ดีๆนะดีๆนะ
ค่อยเดินนะ
พ่อไม่ได้มาล่ะ
โอเคโอเคคุณพ่อลงไป พ่อตามไป